โอ้โห สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้องครับผม ลอกนาพี่น้อง ก็สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ ลอกนา เจ้าดินเหนียวครับ มาทำเป็นคันนาครับ พี่น้อง งานลอกนาวันนี้วิ่งลงในบ้านครับ บ้านหนองผือ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับผม วันนี้งาน 10 ล้อ สองคันครับพี่น้อง ก็เจ้าแคท E120B เหมือนเดิม ก็ขับโดยจารย์ตั้มครับ อันนี้ลอกดินเหนียวนะครับนี่ ได้คนละ 15 เที่ยวแล้ววันนี้ครับผม วิ่งไม่ไกลครับ งานเที่ยวครับวันนี้ ไปกลับประมาณ 5 โลครับ ถอยรถก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละสังเกตง่ายๆครับ ถ้าลูกข้าวขึ้นเขียวๆนี่ครับ อย่าลงไปนะพี่น้อง ยังไงก็น่วม ดินเปียกแน่นอนครับ ถ้าหญ้าเขียวๆ สังเกตง่ายๆครับนี่ เห็นไหมครับ น่วมแน่นอนครับนี่ นี่ครับด้านล่างเป็นดินเหนียวครับ นี่ครับพื้นระดับเดิมมันครับพี่น้อง นี่ด้านบนก็ปลูกอยู่หินนี่ครับผม ระดับเดิมมีหินนี่ครับ หินลูกรังครับพี่น้องดู นี่ครับ ทำนาไม่ได้ครับ ต้องเอาหินลูกรังออกครับผม เห็นไหมครับ ชั้นเดิมมันสูงแค่ไหนครับพี่น้องดู ผมมาเอารอบสองรอบแล้วผม รอบแรกมาเอาไปทำถนนครับ งานอบต. แล้วก็เจ้าของนาให้ปรับระดับปรับนาครับพี่น้อง จ้างครับ นาแปลงเล็กก็ปรับระดับใหม่ โอ้ ถูกใจมากนะครับ ได้ข้าวครับ เลยบอกมาทำอีก ลอกนาครับ ลอกดินครับตอนนี้ นาแปลงใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีนะพี่น้อง ยิ่งได้ข้าวครับ ถ้านาแทเยอะเท่าไหร่ยิ่งไม่ได้ข้าวนะครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้คะนาแทใหญ่ตรงนั้นมีแต่ก้อนหินแม่ลังครับ น้ำไม่อยู่ เพราะว่าคันแทนาเป็นหินครับ รอบนั้นเอาลอกหินไม่ได้ทำคันแทนาใหม่ครับ เอาพื้นที่เดิมเนี่ยครับที่มีหินอยู่แล้วทำเป็นคันแทนาครับ แล้วน้ำไม่อยู่ ทีนี้น้ำรอดครับ นี่ครับ ลอกออก ก็เอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ พี่น้อง หน้าดินให้เขาทำนาได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แถวบ้านผมเอาหินเอาดินยังไงครับ ต้องเอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมครับนี่ ให้เขาทำนาได้เหมือนเดิมครับ เอาแล้วต้องให้เขาทำนาได้เหมือนเดิมนี่ เขาปลูกข้าวได้สวยๆอย่างนี้ก็ต้องเอาหน้าดินไว้ให้เหมือนเดิมครับ ให้ทำนาได้เหมือนเดิมครับนี่ กองหน้าดินนะครับนี่ เห็นบางที่ครับ ลอกทั้งหินทั้งดินไปเลยครับพี่น้อง แล้วชาวนาจะทำนายังไงครับ นี่ ต้องเอาหน้าดินครับนี่ ตอฟางข้าวไว้เหมือนเดิมครับพี่น้อง ถึงจะมีปุ๋ยครับ ข้าวถึงจะสวยครับ บางที่นี่ครับ ผมเห็นนี่ โอ้โห ลอกไปหมดเลย ทั้งหน้าดินทั้งหินครับ แล้วเหลือแต่หินไว้ให้ทำนา แล้วก็เหลือไว้ดินเหนียวไว้ทำนา มันจะทำได้ยังไงครับพี่น้อง แถวนี้ต้องเอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ หน้าดินกองไว้เหมือนเดิมครับ ใครไม่เอาหน้าดินไว้นี่ งานเข้านะครับ ไม่ว่าจะลอกนาดินหรือนาหินก็แล้วแต่ครับ ก็เอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าหน้าดินเดิมมันจะมีหญ้า มีเศษหญ้า มีตอฟางข้าวครับ เราก็ทำนาได้ครับ มันข้าวก็จะสวยเร็วครับ ถ้าไม่เอาครับ ดินพื้นมันไม่มีปุ๋ยมีอะไรครับ ทำนาก็ปีแรกก็จะไม่สวยครับ ยังไงก็อยู่น้ำอยู่แล้วครับนี่